มาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวพี่จะพาไข่ของเจ้า อุ้ยมันกระเด็นลงไปอ่ะออมเล็ต ออมเล็ตทำไงดีอ่ะ
อะไร
ไข่มันหนีอ่ะ
อ้า
ออมเล็ตมานี่
กลัว
มานี่
เอาถือไป
ไม่ใช่
ไม่เอา
มานี่ออมเล็ตมานี่รถมา
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ ออมเล็ตตาเป็นไรคะเมื่อกี้ ตาเป็นไรคะเมื่อกี้
เอามา
อะไรลูก
มัน
อุ้ย
ตั๊กแตน
ใช่ปะใช่ตั๊กแตนไหมลูก
ถูกอ่ะ
มันไข่ มันวางไข่ ใช่ไหมออมเล็ตมันวางไข่
แล้วแล้วแล้วถ้ามันหนีไปอ่ะ
ถ้ามันหนี
หนีไปแล้วแล้วมันมีหลายฟองฟองเลยอ่ะโอ้โห
แล้ว
ติดอยู่เต็มรถเลยอ่ะ
ไม่แล้วเราต้องทำยังไง ช่วยเหลือมันยังไงดีออมเล็ต มันน่าจะมาไกลจากอัมพวาเนาะ ว่าปะ ออมเล็ตว่าไหม สะกิดมันออกไหมหรือว่ายังไงดี
เอากลัว
กลัวไหม นี่นะตัวมันจะเป็นตัวสีเขียวๆนะ ตรงเนี้ยไข่ไข่เต็มเลยอะออมเล็ต
กี่ฟองอ่ะ
กี่ฟองอะออมเล็ตสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดฟอง แล้วเอาไข่มันไปกินไหม
กินไม่ได้
เอาไปต้ม
กินไม่ได้
จริงเหรอ หิวอ่ะแม่อูหิวอ่ะ
ก็ไปกินอย่างอื่นไป จะลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักด้วยใช่ไหมนี่นะคะทุกคน ไม่รู้จะช่วยเหลือมันยังไงดีอะ เอามันไปไว้ตรงต้นหญ้าไหมออมเล็ตตรงนู้นอะ เอาไหม เอามันไปไว้ตรงนู้นไหม
เอาก็เอาเองดิ
ฮะ หรือว่าจะปล่อยมันไปดี
ปล่อยมันไป
จริงเหรอ ไม่สงสารมันเหรอ จะไปทำยังไงดี สงสารมันไหมเนี่ย ฮะ ออมเล็ตสงสารไหม ไปหาใบไม้มาสะกิดมันออกดีกว่า แต่แม่อูจะไปหาใบไม้นะ แล้วก็ให้มันทำรังอยู่ตรงนี้แล้วกัน นี่เอาเป็นต้นดีกว่า เอาเป็นต้นเนี่ยออมเล็ต เออรู้แล้วแม่อูจะเอาเป็นต้นเนี้ย แล้วก็มาปักดิน
นี่ไม้นี่ไม้นี่
ไหน อันนี้เหรอช้อนไอติม เอาช้อนไอติมตักเหรอ นี่แม่อูจะ อุ้ยมันมีตัวอะไรหรือเปล่าเนี่ย แม่อูก็กลัวๆนะ เจียวเจียว เอานี้ดีกว่า อ่ะ ออมเล็ตถือ ออมเล็ตกล้าไหมกล้าถือไหมเนี่ย ไปนะแม่อูจะตักมันมาติดใบไม้ตรงนี้เนาะออมเล็ตเนาะ ไป ไปดีกว่า เราไปทำภารกิจของเรา ออมเล็ตจะตักไงอ่ะลูก ไม่ถือก็ไม่ถือสิลูก ไม่เห็นเป็นไรเลย นี่นะคะทุกคน เอามา เอามันมานี่แล้วลูก มาออมเล็ตถือมาแม่อูทำเองอ่ะ ออมเล็ตถ่ายแบบนี้นะ อ่ะ มา ออมเล็ตถือ อ่ะ ออมเล็ตถ่ายนะ
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้แม่อูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวอะไรตัวอะไรอ่ะ
แม่อูจะ แม่อูจะให้มันอยู่ด้วยกันนะ ออมเล็ตเธอมาค่ะ มาใกล้ๆลูก นี่เจ้า เจ้า นี่เจ้าแมลงน้อย เจ้ามาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวพี่จะพาไข่ของเจ้า อุ้ยมันกระเด็นลงไปอ่ะออมเล็ต ออมเล็ตทำไงดีอ่ะ
อะไร
ไข่มันหนีอ่ะ ออมเล็ตออมเล็ตมานี่
อ้า
ออมเล็ตมานี่
กลัว
มานี่
เอาถือไป
ไม่ใช่
ไม่เอา
มานี่ออมเล็ตมานี่รถมา
กลัว
ทำไงดีแล้วแม่อูจะช่วยยังไงอ่ะน้ำมันโดนเหยียบแน่นอนนะ มาเร็ว มันไปแล้วมันไปแล้วนู่นเห็นไหมทำไงดีอ่ะมันไปแล้วอ่ะออมเล็ต
แล้วใครอ่ะ
นั่นน่ะดิก็ออมเล็ตเสียงดังอ่ะลูก
ไม่ได้เสียงดัง
อ่ะเร็วๆออมเล็ตถือก่อนถือให้แม่อูก่อนถือกล้องตอนนี้มันไปแล้วมันไปแล้วจับสองมือนะลูก
เอาไปเลี้ยงไหม
ไม่เอาไปเลี้ยงทำไมอ่ะลูก เนี่ยแม่อูเอามันไปใช่ป่ะ เอามันไปเก็บไว้ใช่ป่ะ ไว้ในหญ้าแล้วมันก็จะมี
ไข่กระเด็นน่ะไข่กระเด็นใส่
อุ้ยแต่มันอุ้ยไข่มันกระเด็นเออโดนเหยียบแน่นอนอ่ะมันยังมีประมาณสองสามใบนะไป มันมีสองสามใบบ้างเนี่ย
นี่ลง
หาไม่เจอหรอกลูก มันอยู่ในนี้นะ
ไหน
เนี่ยอยู่ในนี้ออมเล็ต
เห็นไหมอ่ะแม่อูตัวอะไรอีกอ่ะแม่อูตัวอะไร
ไม่เห็นหรอกลูก อุ้ยบุ้งออมเล็ตบุ้ง ออมเล็ตรู้จักบุ้งไหม
มันจะไม่คันนะ
คันเนี่ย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 น้องเฌอเบ็ทเขาบอกแม่อูอยู่นะ อุ้ยแล้วมันจะโดนเหยียบแม่อูออมเล็ตไปเอาช้อนมาดีลูก ไปเอาช้อนตรงนั้นมาไม่งั้นมันมันโดนนะเดี๋ยวแม่อูเอานี้ไปไปวางก่อน ภารกิจนะคะกู
ทำไมเจอสัตว์เยอะจัง
กู้โลกนะคะ นี่แม่อูเอาวางไว้ตรงนี้เลย แล้วบุ้งอ่ะบุ้งอ่ะ
บุ้งนู่น
บุ้งทำไงดีอ่ะทำไงดีออมเล็ต
บุ้งเอาใส่รองเท้าไหม
คันเลยเห็นไหมคันเลยโดนบุ้งหรือเปล่าเนี่ยที่คออ่ะ
ฮะ ยัง
รู้จักบุ้งไหมลูก
นี่แม่อูเนี่ยเอารองเท้าใส่ไหม
เอารองเท้าเหรอ เอารองเท้าหยิบรองเท้ามาเดี๋ยวเราไปล้างมือกัน โอเคไหม เอามาเร็วลูกแล้วเดี๋ยวบุ้งมันโดนเหยียบลูก ไปภารกิจของเรานะนี่นะ ด้วยรองเท้าให้มันขึ้นในรองเท้าเลยออมเล็ตเอียงๆเลย มันจะขึ้นได้ไหมอะลูก
ไม่ได้หรอก
มันจะขึ้นได้ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วแม่อูก็จะเอาไปปล่อยในทุ่งหญ้ามันจะได้ไม่โดนเหยียบนะ มันไม่ขึ้นด้วยลูกทำไงดีอะออมเล็ต
อาช้อนไป
นี่มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว มันขึ้นมาอยู่ในนี้แล้วเร็วเฮ้ยขนลุกขนลุกอ้า นี่นะอันนี้คือถ้าแม่อูช่วยเขาแบบนี้แสดงว่า เขาก็จะอยู่
แม่อูได้บุญนะ
เออแม่อูก็จะได้บุญเข้าใจไหมทุกคนทุกคนเห็นสัตว์นะคะอยู่ ตามท้องถนนนะคะ
อุ้ยติดอยู่ตรงนี้
ก็สามารถช่วยเขามาอยู่ในที่ของเขาได้นะเพราะว่าเขาจะได้ไม่โดนเหยียบใช่ไหมออมเล็ต เออ ทุกคนก็ช่วยสัตว์ไว้หนึ่งชีวิตก็เท่ากับทำบุญได้เยอะแล้วนะคะโอเค วันนี้เราทำอะไรบ้างเราปล่อย แมลงแต่แม่แต่แม่แม่ของแมลงอ่ะมันบินไปแล้วนะคะ
แม่หรือพ่อสรุป
เออแม่สิลูกถ้าเป็นแม่ก็จะจะได้ออกไข่ไงลูก
เอาเลยว่าแม่
น่าจะไข่ประมาณสิบสองหรือสิบสามนะที่แม่อุนับเมื่อกี้ ฮะออมเล็ตจำได้ไหมแล้วก็ช่วยชีวิตบุ้งนะคะข้างทางนะคะ ให้มันมีชีวิตต่อไปได้นะเพราะว่า
ขนลุกแล้วอ่ะ
ตรงเนี้ยที่แม่อูอยู่เนี่ย เป็นไปรษณีย์นะ เดี๋ยววินเดี๋ยวพวกแบบขนส่งมอเตอร์ไซค์อ่ะเขาก็จะเหยียบเอาแม่อูก็เลย เอาเขาไปไว้ที่ต้นหญ้านะอุ้ยขนลุกไปเลยตอนนี้แม่อูก็ยังขนลุกไม่หายเลยนะออมเล็ต
มันแบบมันแบบติดสมองเลยอ่ะมันเข้าสมองอ่ะมันเข้าสมองอ่ะ
ติดสมองขนาดนั้นเลยเหรอ เฌอเบ็ทไม่สนใจเลยอะเฌอเบ็ทนะ
คุณเลยกี่ชั่วโมง
ติดสมอง ออมเล็ตน้องพูดตามอยู่แล้ว โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่อูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนจุ๊บก่อนจุ๊บค่ะ บ๊ายบายกลับบ้านดีกว่านะคะไปหาพ่อเอ็มนะ